ามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง IRDA Studio แล้วนะคะ วันนี้เรามาถ่ายอีกที่นะคะ
EP ที่
EP ที่สองนะคะตอนนั้นเมื่อกี้เราไปถ่ายตรงนู้นตรงแกะแม่ลูกเลยนะคะ แล้วตอนนี้เรามาถ่ายที่นี่ ที่เดียวกันนะคะ แล้วเราก็เข้ามาเจอหุ่นหุ่นฟางนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปนะคะ
มาดูด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวนี่นะคะเราเข้ากันมาแล้ว ตรงนี้เราขอไม่มองกล้องแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะตกงาตกอะไรไปได้นะคะ แม่ดาววิ่งไปจองเลย นี่นะคะ แต่เราก็จะลง นี่ลงมาแล้ว เนี่ย ได้แล้วนะคะ เข้ามาแล้ว นี่แล้วเราก็จะขึ้นไปถ่ายวันนี้ นี่ขึ้นมาแล้ว ขอลงก่อน นี่บ๊ายบาย นี่ท้องของกวางนะคะ ขอลง กลัว กลัวนะคะ เอ้ยแต่เราก็จะขึ้นไปถ่ายบนกอริลลานู่นนะคะ
นั่นแหละ
นู่นไง สองแต่เราก็จะขึ้นไปถ่ายทั้งสองตัวเลยนะคะ
มาแล้วเอาจ้อมาให้น้องไปรอ เอาฮ้อน
เดี๋ยวค่ะ
เอาลูกเอาลงไปตัวฮ้อน
เดี๋ยวเราค่อยกลับไปถ่ายตรงนู้นนะคะ เรามาถ่ายที่กอริลลาก่อน อันตรงนี้ก็คือบ้านพักนะคะ มีคนมีคนพักอยู่ค่ะ นี่แล้วก็จะเข้ามาสู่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  สู่ดินแดนของ มีคนยืนอยู่ด้วยค่ะ นี่นะ กล้องหาไม่ทันเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปถ่ายกัน ขึ้นไปถ่ายบนนี้นะคะ
เดินค่อยๆ
ติดแต่คน บอกว่าค่ะ
ออมสินลุกขึ้นหน่อยบังเล็กเนี่ย เออเออการถอดหมวกลูกมาหันหน้ามาดีๆมาต้อบังหน้าตัวเราจาน
นี่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนนี้นะ ที่รออยู่ข้างล่างนี่แหละ
มามาเลย
นี่นะคะ พี่ขึ้นมาด้วย ขึ้นมาด้วยกลัว
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งนู้น
มันมาหาเลย นี่นะคะน่ะ ไป
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหืม
ขึ้นได้แค่นี้บา ขึ้นได้แค่นี้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ไม้มันสั่น นี่นะคะเราขึ้นมาแล้วแต่ถ้าจะขึ้นด้านนี้นี่ขึ้นไม่ได้ค่ะไม้มันสั่นเราก็จะลง
<laughs> ไหน ก็ขึ้นได้นี่
เนี่ยเพื่อนเขาอยู่เป็นกั้นเป็นกั้น
แต่เราก็จะขึ้นไปบนนี้ ขึ้นไปบนกอริลลา ก็มา
ไอ้ด้า
นี่ ห้วยตึงเฒ่า
อยู่ที่ไหนเชียง
อยู่ที่เชียงใหม่นะคะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเลยไปถ่ายตรงนั้นด้วยนะ นี่นะคะแล้วก็มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป
เดี๋ยวเราขึ้นก่อน
นี่เราอยู่ตรงเท้าของกอริลลา เราไปถ่ายตรงหางนกยูงกันก่อนไหมให้เขาขึ้นเสร็จก่อน มา ขึ้นมา
เดี๋ยวถ่ายให้มั่งนะเดี๋ยวขึ้นก่อน
ลงไปเลย
ถ่ายให้น้อง
มาแล้ว ลงก่อน แล้วเราก็ขึ้นต่อ แล้วก็เดินตรงไป
ไปตรงไหน
ฮะ
ไปตรงไหน
นู่นไง นกยูงนั่นไง อืม
พยายามพูดให้ดังหน่อยด้า
โอเค
เสียงจะได้เข้ากล้อง
นี่นะคะเราก็มาถึงตัวนกยูงแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดินไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าทางตรงนี้มันไม่ดีนะคะมันเป็นไม้ค่ะ อันนี้เขาก็ ช่วยกันปลูกข้าวนะคะ แล้วเราก็จะเดินกันไป มีรูด้วย เราก็จะลงกันตรงนี้นะคะ
ไปตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ไปตรงไหน
นู่นไงนกยูงนู่นไง
ตรงอ๋อ
นี่มาหน่อย เราเดินไปตรงนู้นแล้วค่อยเลี้ยวไป เดินเอ้ย
มามามา
ไม่ได้พี่มันเหยียบขี้เปอะต้องไปตรง
<laughs> มันคืออะไรคือเบอร์
ขี้เปอะคืออะไร
คือโคลน
เจอผีเสื้อด้วยค่ะ นี่
เนี่ยข้ามมาเลย
เดี๋ยวเราถ่ายตัวนี้กันไหม อืม
อันนี้คือตัว
อะไร วัวนะคะอันนี้คือวัว เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปตรงนู้นนกยูงกันต่อ จะเดินเวียนหัวหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่เดี๋ยวไปถ่ายให้หมดเลยนะเขายังเดิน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 กันไป นี่เราก็จะข้ามตรงนี้ไปนะคะ
ค่อยๆค่อยๆเดินรอด้วย คุยไปด้วย
นี่นะคะเราก็ขึ้นมาถึงตัวนกยูงแล้ว พี่ไปถ่ายได้บ้าง นี่คือ นี่ไงคะตัวนุ่มมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะลงไปค่ะแล้วก็ไปถ่ายตรงช้างนั่นนะคะ นี่มัน
อ่าได้ไหม
นี่เดี๋ยวเราก็จะได้
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นข้างบนเลย
เดินกันไปนะคะนี่เราก็จะไปตรงทางทางช้างนะ
อ่ะ
นี่ ในถ้วยตึงข้าวก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่มองทางด้วยนี่นะคะแล้วเราก็จะไปถ่ายตรงช้างนั่นนะคะ เดินต้องเดินแบบระมัดระวังนะคะ
เพราะว่าทางมันเป็นอะไร
เพราะว่าทางห้า
มันเป็นคันอะไร
มันเป็นคันโยกค่ะคันหญ้าค่ะ มันเป็นคันนาค่ะ ตัว กลัว ไม่ไปอะไรเลย
ไปได้ไปได้ไปเลย
ไม่ทาง
อ่าโอเค
ดูทาง เราไปตรงนู้นดีกว่า นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปนะคะ โอ้โอ้เห็นไหม
ค่อยๆค่อย
โอ้ย พี่ต้อง กล้องของเราต้องเดินถอยหลังนะคะ นี่เราก็จะเดินตามทางไม้ไปนะคะ
ๆขึ้นเลยค่อยๆไป ค่อยๆข้ามเออ ค่อยๆขึ้น
นี่ทางก็จะขึ้นไปนะคะ
คุยไปด้วยคุยไปด้วย
นี่แล้วเราก็จะเข้าไปตรงฟางแล้วนะคะ คือเหมือน
ไปบ้านตรงนู้นไหม
ไปดิ นี่เราก็จะไปบ้านตรงนั้นนะคะไปถ่ายกัน เราไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่ามีคนไปเยอะค่ะ
ไปเลย
เราก็จะเดินไปนะคะ เราก็จะเดินเร็วหน่อยนะคะ
เพราะอะไร
เพราะว่า
ร้อน
เพราะว่ามันจะเป็นทางแบบ ทางแบบไม้ค่ะแล้วก็ต้องเดินเร็วๆเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราเดินช้ามันจะตกลงไปได้ค่ะ โหเขาเข้าไปกันเลย แต่เราก็จะลงตรงนี้เลยนะคะ
ไว้ได้ลงข้างหน้านู่น
นี่เราก็จะเข้ากันไปนะคะ โทรหาแม่กันไหม
ไม่โทรละไป
เห็นไหมเอาไปด้านไหน
มาด้านนี้ก็ได้ด้านนู้นก็ได้
ไปด้านไงอ่ะ
ข้ามมาเลย
กลัว เหยียบข้างล่างนี้ได้ไหม
ได้
ไม่เอาอ่ะกลัว กลัว พี่มาหาน้องได้ไหม
มา มาจับมือจับมือ มา
โอ้โห กว่าจะข้ามมานะ นะคะก็ อันนี้คือเหมือนเป็นข้าวที่ชาวนา
อืม อาดาจับกล้องก่อน
พี่
จับกล้องหันไปทางอื่นเลยเอารองเท้าไป
เดี๋ยวก่อนนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่ชาวนาปลูกนะคะ
มา
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาเอาเอากล้องลงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ได้ได้ระวังนะ
พี่มาหาหนู
ได้ได้เข้ามาเลยได้เล็กนิดเดียว
กลัวไม่เอาแล้ว
เล็กนิดเดียวเข้ามาเลย เก่ง
นี่นะคะอันนี้คือพี่เดินช้าๆดิตามไม่ทันแล้ว นี่นะคะข้าวค่ะข้าวแต่ละเม็ดกว่าชาวนาจะปลูกได้นะคะ
อ่ะ
นี่แล้วก็จะเข้าไปในโดงนี้ค่ะ คือเหมือน
น้ำไปเลย
ฮะ
น้ำไปเลย
โอเค เนี่ย เข้าไปได้นะคะ เนี่ย
อ่าไปเลยคะ
เข้าไปได้ยังไง
ลงไปเลย
เนี่ยค่ะ เราต้องเดินเร็วๆ
เรากล้องด้วย
นี่แล้วก็เข้ามาถึงบ้านแล้วค่ะ แม่เรานั่งอยู่นู่นนะคะ
ไกลมาก
เข้ามาถึงบ้านใกล้ดอยใกล้ดอยใกล้ดอยเข้าไป เฮ้ยเขาเข้ามาได้
หืม
โอ๊ย นี่เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในกระท่อมนี้นะคะ นี่
อันนี้คืออะไร
คือทุ่งนานะ
ตรงนี้ตรงนี้คืออะไร
ไม่รู้
ไป <laughs> ไม่รู้ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไป นี้นะคะ เอาไหน
อันไหนก็ได้
โอ้
เข้าได้ก่อน
ได้ แต่มันเป็นไม้อะข้างในอะ โอ้
อ่ะ
นี่นะคะเราเข้ามาแล้ว คือเหมือนเขามีทางที่ขึ้นไปนะคะแต่เราเราขึ้นไปไม่ได้ ตรงนี้วิวดีมากเลยค่ะ
ไปดูอีกหลังป่ะ
ไปดูอีกหลังนึงนะคะ โหพี่
อีกหลัง
ทางจะขรุขระนิดนึงนะ เพราะว่า ทางไม่ค่อยดี โหพี่อันนี้สั่นเลย
ฮะ
อันนี้สั่นเลย
ค่อยๆหรือไม่ได้ก็อย่าไป
เนี่ยค่ะ แล้วก็ขึ้นมาแล้ว
ป่ะไม่ได้ก็อย่าไปได้ อยู่ตรงนั้นไปไทย
อืม <laughs> เราเข้ามาแล้วนะคะ
ไปออก
ข้างในก็จะเป็น
ไปตรงอื่นต่อ
เราไปตรงอื่นต่อ
ค่อยๆเดินนะ
โอเค นี่แล้วเราก็จะไปตรงอื่นต่อ
น่าไปตรงบ้านนี่นะ
เราไปตรงบ้านนี้นะ
มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนู้นออกไม่ได้
เออจริง ทางมันขรุขระ ให้ยายมานี่นะยาย โอ้ เราเข้าสามารถเข้าไปในนั้นได้ไหม
เข้าไปได้
เราก็เข้าไปให้หมดเลย
โอเค
นี่นะคะเราเราเข้ามาในบ้านแล้ว เราก็จะขึ้น ไปนี้ นี่คือมา ไป นี่นะคะ
มาอยู่ตรงนี้พุ่น
นี่ เราก็ขึ้นไปถึงบ้าน แต่เราก็จะเข้าไปในบ้าน แต่ตอนที่เราจะเข้าดูนะคะเขามีที่นอนให้ด้วย
แม่มัวน่ะ
ตัวนี้ แต่เราขอลงก่อนนะคะ โอ้ ได้ยินเสียงไหม
โอเค bye bye
ฮะ
เดี๋ยวเจอกันในคลิปที่สามครับ
เดี๋ยวเจอกันในคลิปที่สามค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องได้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ